สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับทัสไทยบ้านอีกเช่นเคยครับผม ครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็สิพามาเอารังผึ้งครับผม นะครับ รังผึ้งก็อยู่เทิงต้นบักม่วงครับผมนี่
ขึ้นไปอีก
ครับหัวหน้าไก่เพิ่นกำลังนะครับรมควันครับผม รมควันให้ผึ้งมันออกจากรังครับผมนี่ ก็จุดไฟใส่ใบไม้ ใส่ไม้นะครับก็รมควันนะครับ ก็ถือว่ารังใหญ่ครับรังนี้นี่ ชุดพร้อมครับผมชุดพร้อมนะครับป้องกันนะครับ หามันต่อยนะครับผม นี่ใส่กางเกงขายาวใส่เสื้อแขนยาวนะครับใส่หมวกแว่นตาถุงมือครับผม
พรานไก่กับหม้อน้อย
นี่เอาหม้อกันไว้พร้อมครับเอาหม้อไว้สำหรับเก็บรังมันนะครับเพราะว่ามันรังใหญ่ครับคันสิเอามาแบบ รังใหญ่ๆมันก็สิ รังมันสิตกมันสิแตกครับผมนี่ กำลังรมควันครับผม โอ้สุดยอดครับผมต้องระมัดระวังครับเพราะว่าคนขึ้นก็น้ำหนักประมาณเกือบ100
อุ้ยเสียว
โลครับผม นี่ครับ สุดยอดเลยครับผม อยู่ต้นบักม่วงครับผมอยู่ต้นบักม่วง ช่วงนี้ก็จะเป็น ฤดูผึ้งเนาะครับเนาะ พฤษภามิถุนายนนะครับ เมษาพฤษภามิถุนายนนะครับช่วงนี้ผึ้งหลายครับ นี่ ต้นมะม่วงครับผมต้นมะม่วงต้นใหญ่ครับต้นนี้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องระมัดระวังนะครับในการเอานะครับ ครับสำหรับรังผึ้งนี่มันก็แตกต่างกันนะครับเนาะ รังมันก็แตกต่างจากรังต่อนะครับรังต่อกับรังผึ้งนะครับรังผึ้งมันก็สิบ่ได้แข็งแรงคือจั่งรังต่อนะครับสำหรับรังต่อมันก็สิคล้ายๆพวก ปลวกนะครับคล้ายๆปลวกนะครับรังมันแข็งแรงนะครับผมเฮ็ดรังแข็งแรงแล้วก็ต่อเราก็สามารถเอามาเฮ็ดกินเอามาหมกก็ได้ครับ นะครับ มันสิมีความเอามาเฮ็ดอาหารนะครับ แตกต่างกันนะครับ นี่ผึ้งมันก็กินน้ำหวานนะครับสำหรับผึ้งนะครับกินน้ำหวานนะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับมีประโยชน์ นะครับ หัวหน้าเราหาผึ้งโดยเฉพาะครับหัวหน้าไก่เพิ่นนะครับเนาะ นี่
อ้าวชิบหายแล้ว
เพิ่นก็ เป็นคนบ้านตะนบนะครับบ้านตะนบตำบลทุ่งกุลาอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นี่ผู้ใดสนใจรังผึ้งนะครับ ติดต่อได้นะครับติดต่อได้นะครับ ติดต่อเข้ามาในช่อง YouTube ทัสไทยบ้านได้ครับผม เพราะว่าเพิ่นหาผึ้งหลายครับผม มื้อหนึ่งเพิ่นหาได้ 3-4 รัง 5 รังครับผม แต่ละมื้อครับเพิ่นออกหากินดีครับผม นี่มาเบิ่งเลยครับโอ้ สุดยอดครับแต่ต้องระมัดระวังครับผม นี่ รัง ก็ถือว่าอยู่สูงครับเพราะว่างาบักม่วงมันก็อาจสิบ่แข็งแรงนะครับเนาะน้ำหนักเจ้าของก็หลายนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับ ชุดก็ต้องพร้อมนะครับเดี๋ยวอันตรายครับตกลงมานี่เสี่ยงครับเสี่ยงนะครับ เราก็ต้อง มีวิธีในการเอานะครับผึ้งครับ สำหรับเด็กเล็กเด็กน้อยบ่แนะนำนะครับเนาะ บ่แนะนำให้ เฮ็ดเองเอาเองนะครับให้ผู้ใหญ่เป็นคนเอานะครับเนาะ ให้ผู้ใหญ่เป็นคนพาเอานะครับคันเห็นนะครับ เดี๋ยวมันสิ ตอดได้นะครับผมนี่ เพิ่นน่าจะเรียบร้อยแล้วครับนี่รมควันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการนะครับเอากำลังเอามีดปาดเอารังมันครับผม เฮาปาดเฮาก็ปาดชิดขอบกิ่งขอบงามันเลยครับปาดเอารังมัน เนี่ยคันมันรังใหญ่หลายก็ต้อง แบ่งครึ่งครับแบ่งรังครึ่งนะครับ นี่ครับ บรรยากาศกำลังได้เลยครับผมบรรยากาศ ท้องฟ้าครึ้มครับผม ก็เข้าช่วงฤดูฝนแล้วครับช่วงนี้ก็เป็นเดือนพฤษภานะครับเนาะ เป็นเดือนพฤษภาเข้าฤดูฝนต้นฝนแล้วนะครับ นี่ รังนี้ก็ถือว่าใหญ่ครับตั้งแต่เห็นเพิ่น เอาผึ้งมานี่ก็คือรังนี้รังใหญ่ใหญ่แล้วครับรังใหญ่ ใหญ่แรงนะครับเนาะ พอเพิ่นลงมาแล้วเดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับว่า มันสิใหญ่ส่ำใดนะครับเนาะมันรังใหญ่ส่ำใด ผู้ใดที่เข้ามาชมนะครับก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับเนาะ ติดตามช่องทัสไทยบ้านได้นะครับเนาะ ก็สิมีคลิปให้เบิ่งหลากหลายนะครับนี่ครับซูมให้เบิ่งไกลเลยครับผม นี่ครับเบิ่งครับ กำลังพิจารณานะครับว่าสิเฮ็ดแบบใดสิเอาแบบใดนะครับมันก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเราบ่ได้ มีสาย safety หยังนะครับของนะครับเราต้อง นี่เราแต่ว่าเราเชี่ยวชาญครับชำนาญครับผมในการเอาผึ้งนะครับ เป็น ถ้าตำแหน่งเพิ่นก็สิ เชี่ยวชาญนะครับ เชี่ยวชาญนะครับ นี่ให้เบิ่งครับนี่ครับ ที่ได้มาครับผม นี่ก็ถือว่ารังใหญ่ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีครับ